กราบสวัสดีครับ ผมวายควันหอม <coughs> อ่ะก็มากับอาการที่ไม่สบายก็ยังไม่หายนะครับอืมเป็นที่อะไรไม่รู้มันจะตายหาเปล่าไม่รู้แหละนะโอเคท่านผู้ชมเดี๋ยววันนี้มาเป็นคลิปสั้นๆนะครับเนื่องจากพูดมากไม่ค่อยได้ มาวันนี้เราจะมาประกอบคลัตช์ อาร์ ซี หนึ่งร้อยสิบ หรือว่าคิตตันสวิงอ่าอะไรพวกนี้นะครับที่มันเป็นหนึ่งร้อยสิบนะ ก็อันนี้ผมเปลี่ยนพวกชุดคลัตช์ใหม่นะครับ แต่ว่าก็ไม่ได้เปลี่ยนใหม่ทั้งหมดนะ มีแผ่นนี้มั้งไม่ได้เปลี่ยนเนี่ย อันนี้แผ่นเหล็กที่ต้องเปลี่ยนเพราะว่าของเก่านะครับ ของเก่ามันเป็นเอ่อเป็นร่องมันสึกไปแล้วนะครับ ถามว่าใช้ได้ไหม ถ้าไม่ซีเรียสมันก็ใช้ได้แหละ แล้วมันก็เป็นของแท้ด้วย แต่ว่าผมจะเปลี่ยนใหม่นะครับ เพราะว่าเวลาเราใส่เข้าไปเนี่ย เนี่ย มันจะมีระยะโยกนะครับ มันจะโยกได้นิดหนึ่ง มันมันมันไม่ค่อยแน่นนะ ก็เลยก็เลย เนี่ย มันจะโยกได้นิดนึง ไหนๆก็ไหนๆก็เลยเปลี่ยน มาเริ่มประกอบกันเลยดีกว่า ก่อนอื่นนะครับให้ท่านผู้ชมเอาผ้าคลัตช์ที่มีด้านหน้าเป็นผ้าและด้านหลังเป็นเหล็กนะครับ จะเป็นรูอย่างนี้ ถ้าใครใส่ของเทียมเนี่ย ของเทียมมันจะเป็นอย่างนี้ มันจะไม่มีรูเห็นไหมนะครับ ก็ให้เอาผ้า ผ้าคลัตช์อ่า ข้างหน้าที่เป็นผ้าและก็ข้างหลังที่เป็นเหล็ก ใส่ลงไปอย่างนี้นะครับ เราจะเริ่มเราจะเริ่มจากหน้าตัวนี้นะ อ่ะทีนี้นะครับ เรามาตามด้วยแผ่นที่สอง แผ่นที่สองเนี่ยมันจะเป็นตัวเขี้ยวสั้น อันนี้เป็นผ้าคลัตช์ที่มีเขี้ยวแล้วก็จะเป็นเขี้ยวสั้นนะครับ ของ อาร์ ซี ไม่รู้นะว่าทำยังไง อาร์ ซี หนึ่งร้อย กับ อาร์ ซี แปดสิบ ไม่รู้นะว่าทำไง ถ้ารู้แล้วเดี๋ยวจะมาบอกอีกทีหนึ่ง อันนี้ของหนึ่งร้อยสิบ ดูตามกันได้เลย อันนี้จะเป็นตัวเขี้ยวยาวท่านผู้ชมสังเกตได้นะครับว่าเขี้ยวมันจะยาวกว่า เห็นไหมเทียบด้วยสายตานะครับ ก็จะเห็นหรือว่าใครมองเซียนๆก็จะรู้ว่าตัวนี้มันยาวกว่า นะ ถ้ามือใหม่ก็ลองวัดกันดูได้นะครับ มาแล้วก็วางแหมะลงไปแบบนี้ ในเขี้ยวเนี่ยเราจะใส่เขี้ยวตัวไหนก็ได้นะ เนี่ยเขี้ยวพวกเนี้ยเราจะใส่ล็อกไหนก็ได้ เราจะใส่ล็อกนี้ หรือว่าจะใส่ล็อกนี้ ก็ได้นะครับ ไม่ตายตัวนะ ใส่ได้หมด พอเราใส่ตัวนี้ไปแล้วเนี่ย เราก็จะตามด้วยแผ่นเหล็กนะครับ แผ่นเหล็กก็ถ้าตามมาตรฐานก็คมไว้ในทู่ไว้นอก แต่ว่าอันนี้ไม่แน่ใจนะของซูไม่แน่ใจเพราะว่าบางบางตัวแกะมามันไม่เหมือนกัน นี่นะครับ ก็ให้เอาเอาด้าน <coughs> ยังไงวะ เอาด้านคมเนี่ยหันเข้าหาเรานะครับ เพราะว่าเวลาเราใส่ไปปุ๊บเนี่ย มันก็จะกลับไปอยู่ข้างหน้า อ่ะนึกออกไหมนะครับทำตามกันเลย ทีนี้เราก็มาตามด้วยแผ่นนี้ แผ่นเขี้ยวยาวนะครับ ให้เราใส่ไปในล็อกที่เหลือเห็นไหมจะมีร่องที่เหลือของมันเนี่ย ทีนี้แผ่นคลัตช์ก็จะพอดีทุกแผ่นนะครับ เห็นไหมเขี้ยวก็จะลงล็อกทุกแผ่นนะครับ ทีนี้เราก็มาตามด้วยตัวเฟือง ตัวเฟืองเนี่ย ให้เราหัน mark เห็นไหมมันจะมี mark นะครับ เอา mark เข้าหน้าเราแบบนี้ แล้วนี่มันจะมีเขี้ยวตรงนี้ ให้เอาเอาล็อกตรงเนี้ยเข้าเขี้ยวตรงนี้ ให้เข้าเขี้ยวด้านไหนนะครับ จับจับยัดยัดดีๆนะ เพราะบางทีมันก็ไม่เข้า เห็นไหมเนี่ยบางทีมันไม่เข้านะครับ ดูดีๆด้วยไม่งั้นต้องเราต้องแก้งานใหม่นะ <coughs> เราได้แบบนี้แล้ว เราก็มาเริ่ม <coughs> เริ่มต้นขั้นตอนที่หนึ่งใหม่ เหมือนตอนที่เราใส่แผ่นแผ่นเนี้ย แผ่นข้างในเนี้ย ก็คือ เอาแผ่นที่มีผ้าคลัตช์ด้านหน้า แล้วก็แผ่นเหล็กด้านหลังไว้แบบนี้นะครับ ต่อมา ต่อมามันจะมีแผ่นคลัตช์แบบนี้ ที่เป็นผ้าคลัตช์ทั้งสองด้าน แต่ว่า จะเป็นเขี้ยวแบบเนี้ย ผมก็เรียกไม่ถูกนะ ก็ทำตามกันเลย อันนี้จะใส่แบบไหนก็ได้นะครับ จะใส่ล็อกนี้ หรือว่าล็อกนี้ หรือล็อกนี้ได้ทุกล็อกนะครับ ไม่ตายตัว แล้วก็ไม่มี mark ด้วย ต่อไปก็จะตามด้วยแผ่นเหล็กนะครับ มันจะสลับแบบเงี้ย แผ่นผ้าแผ่นเหล็ก แผ่นผ้าแผ่นเหล็ก เหมือนคลัตช์ทั่วไปนะครับ ก็ใครจำไม่ได้ก็จำง่ายๆว่าแผ่นผ้าแผ่นเหล็ก แผ่นผ้าแผ่นเหล็กแค่นั้นนะทีนี้แผ่นสุดท้ายละเขี้ยวสั้นเนี่ยจะใส่กับตัวด้านด้านเมื่อกี้ได้นะครับ สลับกันได้ อันนี้มันก็จะเหลือล็อกอยู่ล็อกหนึ่งเห็นไหม แล้วก็ใส่ไปแบบนี้ นะครับ แล้วทีนี้ก็ตามด้วยแผ่นเหล็กคิดซะว่าเจ้านี่มันเป็นแผ่นเหล็ก แล้วก็แปะ แปะไว้นะครับ ทฤษฎีง่ายแผ่นผ้าแผ่นเหล็กแผ่นผ้าแผ่นเหล็กแค่นั้นเองนะครับ อ่าอันเนี้ยคือคัดคัดมันหนา มันหนามันเลยไอ้ตุ่มตัวเนี้ยมันเลยไม่ขึ้นมานะครับ ถ้าคัดมันบางมันจะนูนขึ้นมาเยอะมาก <coughs> เราก็เช็คดีๆนะครับ ว่ามันลงล็อกหมดหรือเปล่า อ่ะพอมันลงล็อกหมดแล้วเนี่ย เราก็ตามด้วย อ่าหวีคัดนะครับหวีคัดหวีคัดของผมเนี่ยก็เดี๋ยวจะใส่สองชั้นนะฮะอันนี้ทำให้ดูก่อน นะครับ มันมันไม่ได้ลำบากอะไรก็เดี๋ยวทำให้ดู แล้วก็ใส่แหวนวางไว้แบบนี้ ไม่ใช่แหวนสิ ใส่กิ๊บวางไว้แบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีนี่เครื่องมือพิเศษที่ผมทำขึ้นมาจากวัสดุเหลือใช้นะ ก็ใครไม่มีก็ลองหาซื้อกันดูนะครับ หรือไม่ก็ลองทำขึ้นมาดู ผมใช้ <coughs> ใช้อยู่สองอย่าง ถ้วยถ้วยลูกปืนคอ กับลังคัดนะครับลังเอ่อลังคัดน่าจะสกูปปี้มั้งสกูปปี้มีโอใช้กันได้นะครับ ก็ <coughs> ให้มันงอเงี้ย ให้เป็นลักษณะแบบนี้ก็พอหรือว่าใครจะใช้ใช้เหล็กอะไรก็ได้นะ อ่ะนี่ก็ใส่ปุ๊บเข้าไปอย่างนี้ ใส่กิ๊บใส่อะไรให้เรียบร้อยนะครับ ต้องอยู่ด้านใน ถ้าไม่งั้นเราต้องถ่างกิ๊บเวลาเราเอาเข้ามันจะยุ่งยากหน่อย เนี่ยทำมาเพื่องานนี้เลยนะเนี่ย เวลาเวลาเราขันเนี่ยก็ให้ใช้ผ้าจับนะ ผมไม่รู้ว่าพวกคลัตช์ตระกูลซูซูกิหรือว่าพวก อาร์ ซี แม่งเป็นที่อะไรแม่งโคตรคมเลย เฟืองมันจะคมมากนะครับ ไม่รู้ว่าเพราะอะไร ก็ ผมทำให้มันเป็นเบอร์สิบสองนะครับ หาง่ายใช้ง่าย ก็ขันเนี่ยขันเข้าไปนะขันจนมันสุดจนตึงมือ ตึงมือพอดีปุ๊บเนี่ย แผ่นคลัตช์นะครับอ่าหวีคลัตช์ หวีคลัตช์เนี่ยมันจะแบนเห็นไหมจะแบนสนิทเรียบเลย แล้วก็ใส่แหวนลงไปอย่างงี้กดแหวนลงไป แล้วก็ใส่กิ๊บลงไปปกตินะครับ ถ่างจิ๊บแล้วก็ใส่เข้าไปปืบเข้าไป อ่ะเป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าหวีสองชั้นเสร็จเดี๋ยวจะมาประกอบให้ดูอีกทีนะครับ เพราะว่าของผมเอาไปทำเอ่อมันจะเสร็จพรุ่งนี้นะ ผมสั่งกลึงแหวนใหม่ด้วยนะครับ สั่งให้ สั่งกลึงแหวนให้แหวนตัวเนี้ย มันหนากว่าเดิม จากเดิมมันยี่สิบแปดใช่ไหมก็ให้มันกว้างเป็นสามสิบนะครับ ให้มันใหญ่เป็นสามสิบมิล แล้วก็บางลง บางลงให้เหลือเอ่อเท่าไหร่วะ สองมิลครึ่งนะครับ ต้องเหลือสองมิลครึ่งเพราะว่าแผ่นคลัตช์หนึ่งแผ่นเนี่ย เอ่อมันต้องเหลือสองมิลครึ่งเพราะว่าหวีคลัตช์หนึ่งหวีหนึ่งแผ่นเนี่ย มันมีความหนาหนึ่งมิลเราต้องลบออกไปหนึ่งมิลเท่ากับต้องเหลือสอง สองมิลครึ่งนะครับ ผมก็ยังไม่รู้นะว่าถ้า ถ้าใช้แหวนแบบเดิมเนี่ยแล้วใส่หวีคลัตช์ลงไปสองชั้นเลยเนี่ย มันจะเลียกันหรือเปล่า มันจะเลียแบบมันกดกันอยู่ตลอดอย่างนี้หรือเปล่านะครับ ไม่แน่ใจ แล้วก็เอาเอ่อกะโหลกคลัตช์กะโหลกคลัตช์สามก้อนไปกลึงนะครับ เนื่องจากมันเป็นรอย <coughs> อ่ะ ก็ประมาณนี้นะครับ วิธีการ ใส่คลัตช์ อาร์ ซี หนึ่งร้อยสิบ คิตตันนะครับ ก็คิตตันกับ อาร์ ซี หนึ่งร้อยสิบ ตัวเดียวกันเนาะ ส่วนของ อาร์ ซี เนี่ยยังไม่เคยเห็น ถ้าเคยเห็นเดี๋ยวจะมาทำให้ดูอีกทีนะครับ เดี๋ยวจะลองไปหาซื้อมาทำดูน่าสนใจเหมือนกัน ว่าระบบคลัตช์จะเป็นยังไง ของ อาร์ ซี แปดสิบ จะเป็นสี่แผ่น อาร์ ซี หนึ่งร้อย จะเป็นห้าแผ่น อาร์ ซี หนึ่งร้อยสิบ จะเป็นหกแผ่น ก็คือคิตตันตัวนี้ครับเป็นหกแผ่น แผ่นคลัตช์ทั้งหมดมีหกแผ่น ก็ถ้าใครจำไม่ได้ก็จำง่ายๆ คือว่าแผ่นเหล็ก แผ่นผ้า แผ่นเหล็ก แผ่นผ้า แผ่นเหล็กเนี่ยมันจะสลับกันอยู่อย่างนี้นะครับ เป็นขั้นตอนมาตรฐานของคลัตช์ทั่วๆไป โอเค ก็ประมาณนี้เจ็บคอมากแล้ว <laughs> นะครับ ไอแม่งตลอดเลย โอเค คลิปนี้ไม่มีแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าลาไปก่อน สวัสดีครับ